สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาถึงช่วงลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ชื่อคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาลอง glitter จากจีนกันนะคะ เริ่มต้นที่ 8 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนคือมิวไปถ่ายดูในแบบ Shopee นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็คือแบบสนุกสนานมากนะเพราะว่าสวยมากนะคะ แล้วก็เลยสั่งซื้อมาประมาณแบบ3อันให้มาแบบลองดูกันว่ามันจะจริงหรือมันจะตรงปกหรือมันจะแค่แบบโฆษณาแค่นั้นนะทุกคนโอเคค่ะ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ มิวก็ได้ทำการมาสั่งมาประมาณ3แบบนะทุกคนมีทั้งแบบแท่งแบบน้ำแล้วก็อะไรสักอย่างนะทุกคนจะไม่ได้แล้วแต่ก็มีความสีสันสวยงามประมาณนึงแบบดูในรูปมันนั่นเองนะคะแล้วก็อ่านรีวิวมาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกำลังกดสั่งมาเองเพราะว่ามันถูกมากทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการรอนิดนึงนะคะขั้นตอนรอก็ประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์มากไม่นานมากนะคะแบบมาก่อนกำหนดก่อนเวลาที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะคะโอเคค่ะพัสดุเขาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่คือมิวอะสั่งคนละร้านใช่ไหมแล้วก็รอให้เขามาส่งพร้อมกันแล้วก็มาแกะให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวจับก่อนจะมาแบบซองแบบนี้แหละเป็นซองกันกระแทกนั่นเองนะทุกคนอันนี้เป็นแบบดินสอมั้งถ้าเขาก็มีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายนะคะก็บางคนชอบบางคนไม่ชอบบอกว่าตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะมา อันนี้ รูปร่างเขาตรงปกนะคะอันนี้นะเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบสั่งแบบไหนไปบ้างนะคะถุงออกมาให้หมดก่อนแล้วกันเนาะอันที่สองนะคะ จะเป็นอันนี้นั่นเองนะน่าจะเป็นแบบลิขวิดแบบจิ้มจุ่มอ่ะทุกคนอันสุดท้ายนะคะจะเป็นแบบนี้นะ หน้าตาคล้ายๆแบรนด์หนึ่งนะคะนี่เกาหลี <laughs> มาดูที่ตัวดินสอกันก่อนนะคะทุกคนเป็นภาษาจีนอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะน่าจะเป็นแบรนด์จากจีนนั่นแหละนะตัวดินสอมิวสั่งเป็นเบอร์อะไรอะเบอร์ G02 นั่นเองนะคะน่าจะเป็นโทนชมพูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะของมิวนะแบบนี้ว้าวเฮ้ยแพ็กเกจสวยทุกคน สีนูดๆแบบนี้แล้วก็มีดาวดาวอยู่นะคะตรงท้ายจะเป็นแบบเบอร์บอกนะว่าแบบมันเป็นเบอร์ G202 อะไรอย่างนี้นั่นเองนะตัวนี้มาลองแกะกันนะคะ ก็แพ็กเกจก็จะเป็นสีทองทองนะแล้วก็จะมีความกล่องเขาจะเป็นเหมือนหยาบๆนิดนึงเนื้อหยาบๆอะไรเงี้ยสีทองเนื้อหยาบๆแล้วก็ภาษาจะเป็นภาษาจีนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เอามาเป็นเบอร์03นะคะอันนี้คือแกะค่อนข้างยากนิดนึงนะทุกคนนี่ทุกคนมาเป็นแบบพอดีกับแพ็กเกจเลยนะคะนี่ สีน้ำตาลขาวๆทองๆนี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะเบอร์3เหมือนกันแกะที่ตูดแล้วกันน่าจะง่ายกว่าเป็น glitter แบบน้ำแบบนี้ทุกคนโอ้ ยเหมาะ สวยอ่ะชัดเจนนะทุกคนว่าเป็น glitter นี่ให้ดู เนี่ยเนื้อแบบเนี้ย ดูแบบดินสอก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคนว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะเอ้ยอันนี้เป็นสีชมพูนะแบบที่มิวบอกไปมันก็จะยาวประมาณนี้นี่คือสุดแล้วนะสีน่ารักมากทุกคน มองไกลๆไม่ค่อยเห็น ไกลๆอันนี้ มันจะเป็นสีขาวๆหรอเดี๋ยวมิวจะถ่ายแสงจริงให้ดูอีกทีนึงนะคะว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะดูด้วยตาของมิวตอนนี้เป็นสีชมพูขาวๆนั่นเองนะนี่ประมาณนี้ แล้วแบบมันก็สามารถเกลี่ยๆแบบให้มันกระจายกระจายตัวได้นั่นเองนะคะกลิ่นเป็นเหมือนดินน้ำมันเลยอะทุกคนทากันตรงที่แบบประมาณตรงนี้ก่อนไหมเอาเป็น liner แบบนี้ นี่เห็นไหมเห็นปะ บางๆอ่ะทุกคนเห็นไหม นี่ เป็นงานแบบ art นิดนึงนะคะ โอเคตัวนี้ผ่านไปถือว่าตรงปกนั่นเองนะคะแล้วก็เขียนได้โอเคนะทุกคนไม่ได้แบบเขียนยากเกินไปต่อไปอันนี้ทุกคนนะคะอันนี้ก็สวยนะคะตัวนี้นะคะน่าจะเป็นแบบจิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่เป็นแบบเหมือนหัวแปรงแบบนี้เลยนะคะทาตรงนี้ อุ้ยอุ้ย สวยทุกคน นี่ มันเป็นสีออกเนื้อๆแบบเราเนี่ยแหละแต่ว่าเขามีประกายอ่ะ ส้มอมทองนั่นเองนะคะเหลืองๆอะไรเงี้ยนะซึ่ง glitter แบบนี้มิวก็ยังไม่มีนั่นเองนะกลิ่นไม่มีนะคะนี่แต่ว่ามันจะเหนียวๆอ่ะหลังจากที่แบบทาไปแล้วถ้าไม่เกลี่ยมันก็จะเหนียวๆนะคะ มี glitter สีขาวๆแล้วก็มีสีทองๆอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวมิวจะลองทาที่แบบหัวตาสิ เอ้ยกลางตา โอ้ ได้นะเธอ เฮ้ยอันนี้สวยทุกคน เห็นไหม แต่ที่ตาอย่างเงี้ยมันจะเหนียวๆนิดนึงอ่ะ ก็ได้ความวิ้งวิ้งเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้ฟึ่มมากอะทุกคนไม่ได้แบบ glitter เยอะเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะคะเอามาตัวสุดท้ายนะคะมาลองกันเบอร์3นั่นเองนะแต่พอเวลาแกะแพ็กเกจออกมาแล้วทุกคนมันตรงเนี้ยมันไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรเลยนะคือมันมีแค่ตามกล่องแค่นั้นนั่นเองนะคะก็ดูยากนิดนึงจะบอกว่าเบอร์อะไรนั่นเองนะแต่ก็ค่อยเอาปากกามา label ข้างล่างแล้วกันเขาจะเป็น glitter แบบชัดเจนนะเหมือนเอาแบบผง glitter มาใส่ในเจลอีกทีหนึ่งอะทุกคนแล้วก็แบบ เอาผสมกันอะนั่นแหละนะคะ applicator เขาจะเป็นแบบคล้ายๆพู่กัน หัวแหลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนยาทาเล็บเลยอะทุกคนอุ้ยแต่สีดีสีดีอันนี้ อุ้ยสีดีสีดี glitter เขาจะแตกต่างกันไหมแต่ละอันน่ะเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นความเขียวเขียวเขียวฟ้าฟ้าน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบเจลเจลนิดนึงตรงสีน้ำสีขาวๆนะคะนี่อู้สวยสวย glitter สวยเห็นชัดเจนนะคะ ลองดูกันตรงไหนดีข้างล่างแล้วกันเนาะนี่
<laughs>
สุดฤทธิ์นะคะ อันนี้คือบังคับได้เนาะมันจะเอาประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวลองทาซ้ำข้างบนใหม่ นี่เห็นไหม เห็นป่ะทุกคน แต่ชอบตาล่างมากแบบ วิ้งดีเห็นไหม <laughs> ดูมีอะไรขึ้นมาเลยเห็นไหม โอ้ ดีนะคะทุกคนสามารถเอามาแบบ top ตาที่ตอนแรกจากแบบเนื้อ matte ทั้งอันเลยใช่ไหมคือมิวตั้งใจทาให้มันเป็น matte หมดเลยแล้วเพื่อจะมาลองของ glitter ในวันนี้นั่นเองนะคะสวยนะทุกคนสวยทุกอันเลยนะคะทุกคนดู ความวิ้งของตา มันทำให้ดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นเห็นไหมล่ะทุกคนนะคะถามว่าคือมันแตกต่างกันบ้างมากไหมก็มันก็แตกต่างนะทุกคนเพราะว่าแต่ละเนื้อมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อดินสอไปเลยจริงๆก็สามารถทาที่หัวตาได้เป็นอายไลเนอร์แบบนี้ไปเลยก็ได้แบบทาเหนือสีดำขึ้นมาหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะทาได้อาจจะต้องย้ำๆนิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยชัดมากทุกคนสีอะตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อน้ำก็สามารถแบบ glitter ในระดับหนึ่งนะคะเป็น glitter ที่แบบทา top ข้างบนได้โดยที่ไม่ได้แบบกระตกกระตากมากเกินไปไม่ได้เล่นใหญ่มากเกินไปอะไรเงี้ยส่วนตัวที่3คือเล่นใหญ่จริงทุกคนเห็นไหม แซงทุก glitter ที่ทามานั่นเองนะคะแต่ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะถ้าแบบทาไปตอนกลางคืนไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยได้นะคะทุกคนสวยถ่ายรูปสวยมาก นี่ เนี่ยคือเขียวๆอะไรเงี้ยมันจะเด่นมากเลยมีลองฉีดด้วยสเปรย์น้ำแร่ดูนะคะว่ากันน้ำหรือเปล่านะสำหรับฉีดที่หลังมือแล้วกันเนาะ เวลาโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย เขาหายไปหรือเปล่าทุกคนนะเดี๋ยวมีลองเอาทิชชู่ซับสมมติอะ เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ไหม อ่ะอยู่นะคะทุกคนแต่เวลาเช็ดอะมันจะต้องแบบซับๆแบบนี้นะไม่ใช่ว่าถูถูถูทุกคน มันจะมีโอกาสอยู่เยอะมากกว่าการที่เราขยี้ตานี่ ยังอยู่นะคะเห็นไหม อันนี้อันที่หนึ่งนะดินสออันนี้แบบที่สองแบบที่สาม ยังอยู่นะคะแล้วก็เป็นความ glitter วิงวิงที่ดีงามแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยมันอยู่ในราคาประมาณเริ่มต้นที่8บาทไปจนถึง25บาทอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่มีจำราคาไม่ได้ละเดี๋ยวขึ้นให้ทีหลังนะคะนี่นะคะก็มาลองของให้ดูประมาณนี้นะคะคือสวยมากทุกคนเอาไปเพิ่มลูกเล่นอีกอย่างได้นะคือถ้าเราแต่งตาไม่เก่งใช่ไหมแล้วก็ทาสีพื้นๆแบบนี้ให้ทั่วเปลือกตาใช่ไหมนะคะแล้วก็เอา glitter อะไรอย่างเงี้ยทาทับจบนะคะแค่นั้นเองนะสวยแล้วนั่นเองนะคะเอาลืมบอกไปคือมิวไม่ใช่เป็นคนที่แพ้ง่ายนะก็เลยแบบลองอะไรแบบนี้ได้นะทุกคนแต่ถ้าใครเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะอยากให้แบบลองที่ท้องแขนของตัวเองอะไรเงี้ยทาดูก่อนนะคะมันจะแพ้หรือมันจะคันอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะถ้ามันแพ้มันคันก็ไม่ต้องใช้นะทุกคนเพราะว่าราคาเขาไม่ได้แพงไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นนะคะ หรือเอาไปให้แบบใครคนอื่นใช้ก็ได้นะคะทุกคนถ้าเกิดอาการแพ้นั่นเองนะแต่ตอนนี้มิวทามาสักแป๊บหนึ่งก็ยังไม่มีแบบปัญหาอะไรนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวมิ้นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะว่าเอามาจากตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ทุกคนอาจจะมีแบรนด์อื่นที่มันโผล่ขึ้นมาในหน้าฟีดอะไรเงี้ยก็ไปลองกันได้นะคะแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้แย่นะทุกคนแล้วก็สมกับราคาของเขานั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย สวยงามมากทุกคนดูสิ